แอดมินหนูน้อยสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มาตามต่อเก็บเกี่ยวข้อมูลลาวพัฒนากันเลยเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ปู่สังขะเด้อท่านผู้ชม เงียบเหงาเนาะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาเป็นจังใดคุณพ่อคุณแม่ มีท่านใดโชคหมานกันบ่เนาะท่านผู้ชม เงียบเหงาบ่ เลขบ่ถืกท่านผู้ชมหนูน้อยบ่ถืกท่านผู้ชม ลาวพัฒนา เมื่อวานนี้เลขออก7970เสียดายเด้ท่านผู้ชม ดวงหนูน้อยแหม7มาออกตามหลัง มาเตะดากแอดมินหนูน้อยจังสั่นล่ะท่านผู้ชม ว่าอยู่เมื่อวานนี้เลขเด่นหนูน้อยมัน เป็นจับคู่บ่ได้เนาะท่านผู้ชม เลขเด่น7บ่มีจักสำนักเลยเด้ท่านผู้ชม แต่ว่าของพอจอยเข่าเด้อค่ะเด้อพอจอยแตกบนลางท่านผู้ชม เมื่อวานนี้หกสำนัก ลาวพัฒนา ช่อง แอดมินหนูน้อยบ่มีเด่น7จักคนเด้อท่านผู้ชม อ่ะสำหรับท่านใดถืกยินดีนำเด้อค่ะเด้อหนูน้อยบ่ถืกดวงช่วงนี้บ่ดีบ่หมานบ่โชคดอกท่านผู้ชม ท่านใดถืกยินดีนำท่านใดบ่ถืกก็สู้กันต่อไปคือเก่าเนาะค่ะเนาะเมื่อวานนี้หนูน้อยหลุด4เด้อท่านผู้ชมหลุด4ตอนแรกว่าสิหลุด2พอค่ำๆมาไปหลุด4แม่นหลุด2หลุด4ก็บ่ถืกดอกท่านผู้ชมเมื่อวานนี้เลข มีแต่9กับ7กับ0เอาท่านผู้ชมมาเบิ่งมีของท่านใดเขาแน่ เมื่อวานนี้ของแม่นางเขาเลขเด่น ไปที่เลขติดเด้อค่ะเด้อเขาเลขติดท่านผู้ชม เลขติด678เข้าไปที่เด่น9เด้อค่ะเด้อจับคู่บ่เขาท่านผู้ชม เมื่อวานนี้หลุดหลายสำนักเขาของ พอจอยคนเดี่ยวเด้อท่านผู้ชม พ่อสักแก้วหลุดนะคะ ของพ่อสักแก้วหลุด2งวดติดแล้วเด้อท่านผู้ชม อาจารย์ต้อยนำโชคเลขติดอาจารย์ต้อยเข่าดีเด้อท่านผู้ชมเลขติดอาจารย์ต้อย9กับ0เลขติดมองเลขติดนี่ท่านผู้ชมเขาดี เอาตามต่อนะคะเนาะงวดหน้าตามต่อท่านผู้ชม ปู่สังขะหลุดเด้อท่านผู้ชมหนูน้อยว่างมา12งวด เลขเด่น1กับ2หลุด เด้อท่านผู้ชมเอาสำหรับงวดนี้คลิปนี้มาตามต่อเนาะค่ะเนาะ เลข เด่นปูว่าง12งวดหลุด3งวด พ่อจอยท่านผู้ชมลาวพัฒนาพ่อจอย เด่น 890 เลขเด่นเขาเก่ากับ0จับคู่เด้งบนล่างท่านผู้ชม เด้งบนล่างอีกแล้วท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยขอแสดงความยินดีกับพ่อแม่พี่น้อง FC พอจอยทุกท่านเด้อค่ะเด้อ FC พอจอยทาเลขพอจอยเขาย่ำใดเพิ่นใดตลอดท่านผู้ชม ในห้องในกลุ่มเห็นอยู่ท่านหนึ่งเพิ่นใดน้ำพอตลอดเลยท่านผู้ชม ขอแสดงความยินดีนำเด้อค่ะเด้อ เด้งทั้งบนทั้งล่าง ป้าดพอจอยเป็นพระเอกเด้อท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมา รวมเด่น5สูตรหนูน้อยท่านผู้ชมเป็นจังได ผ้าเขาปลา หงายหลังทวนบัดเดียวเมื่อวานนี่จับคูบ่มีจักโต เลขจักโตเมื่อวานนี่ท่านผู้ชมเลข7โต บ่ จับกันบ่ได้ เลขเด่นเดินดีหลุดหนูน้อยว่าแล้ว มันเดินดีๆนี่ว่าแม่นมันสิเดินต่อบ่แม่นเด้ท่านผู้ชมถ้าเดินยาวๆนี่ ต้องทำใจไว้นำสูตรใดเดินยาวๆเฮาต้องระมัดระวังไว้นำเลย หลุดท่านผู้ชมหงายท้องหงายใสเลขติด คิดว่าน่าจะมา2ดันไปเก่าบนเด้อท่านผู้ชม ดันไปเก่า2ตัวมา1ตัวเข้าไปที่เด่นเก่า เด่น2ตัวสูตร2หลุดแล้วท่านผู้ชม หลุดแล้ว เด่น2ตัวไม่มาด้วยกันเข้าไปที่เด่น0ท่านผู้ชม อย่าซื้อใส่กัน2สูตรนี่ เมื่อวานนี่เลขเด่นเข้า3สูตรแต่ว่าจับคู่กันบ่ได้จักสูตรเด้อค่ะเด้อไปคนละทาง บ่มี7ขาด7ตัวเดียวท่านผู้ชม เลขเด่นบ่มี7เอางวดนี้ตามต่อท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มาตามของปู่สังขะกันก่อนเนาะค่ะเนาะมาก่อนโมท่านผู้ชมปู่สังขะแอดมินหนูน้อยขอขอบคุณแนวทางปู่สังขะด้วยค่ะเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้ท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้นำแน่ด้วยค่ะเด้อขอคนละ1ไลค์1แชร์นะคะท่านใดกดแชร์บ่ได้ขอหัวใจคนละ1ดวงเด้อท่านผู้ชมตอนนี้เงียบเหงาแท้ YouTube แอดมินหนูน้อย ยอดวิวบ่ไหลบ่ขึ้นเลยท่านผู้ชมเงียบเงียบเลขบ่เข้าบ่ท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่ทีมป้าหนูน้อยไปแล้วบ่ เอาผู้ใดบ่ทันเข้ากลุ่มเนาะค่ะเนาะท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่มไลน์ฟรีนะโม แอด ID Line NOO1599 นะคะเข้ากลุ่มไลน์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ แนวทางลาวพัฒนาปู่สังขะนะคะประจำงวดวันที่31เลขเด่น เลขเด่นงวดนี้นะคะ3กับ4เด่นต่อมาวินเด้อท่านผู้ชม เลขวิน มี3 9 4 0 2 8นะคะ เลขวินท่านผู้ชม ต่อมาจับคู่ จับคู่มี28 3เดี๋ยวท่านผู้ชมหน่อยเขียนผิด28 38 28 38 39 28 38 48หนูหน่อยเขียนผิดท่านผู้ชมหนูหน่อยเลี่ยงทางใหม่เด้อค่ะเด้อ28 29เอาลงมาจังสี่ท่านผู้ชม28 29 20 38 39 30 48 49 40ชุด3ตัวนะคะมี240เขียนตัวใหญ่โพดละท่านผู้ชม241 243 244และ224นะคะ ตั้งแต่ว่างมาเดือนหนึ่งเด้อท่านผู้ชม แนวทางของปู่สังขะ ว่างมาทั้งหมดเดือนหนึ่งเนาะท่านผู้ชมรวมกับมื้อวันที่31นี่นำ ปู่จับคู่ยังบ่เคยเข่าเด้อค่ะเด้อ ปู่จับคู่ยังบ่เคยเข่าจักเทียท่านผู้ชม แต่ว่าเลขเด่นของปู่ ว่างมา12งวดหลุด3งวดเด้อค่ะเด้อ วันนี้เด่น3กับ4ท่านผู้ชม แต่ว่าสถิติว่างมาเลขปู่บ่เคยหลุดซ้ำกันเด้อท่านผู้ชม จับคู่ยังบ่เคยเข้าเด้อท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่ค่ะพิจารณาเบิ่ง เลขวิน394028นะคะ เลขวินปู่วางมาเข้าอยู่ครั้งหนึ่งท่านผู้ชม แต่ว่าจับคู่ปู่ยังบ่เคยเข้าเด้อค่ะเด้อ เอางวดนี้งวดหน้าก็ขอให้ปังให้ดัง มันหมานทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อสำหรับท้ายคลิปนี้ผู้ใดสิสั่งกาแฟยาสีฟันเนาะค่ะเนาะสบู่กุนต้าระเบิดขี้ไคลเร่งผิวขาว ผู้ใดสิสั่งของเนาะค่ะเนาะโทรสั่งซื้อที่เบอร์ 0818623581 นะคะ กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพจะมีโมโนกับขาวชะงมโมโนบำรุงสายตาและผิวพรรณขาวชะงมแก้ปวดเมื่อย ยาสีฟันท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากนะคะ สั่งซื้อได้เลย สกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้ลองสั่งไปใส่เบิงเด้อท่านผู้ชม แล้วก็สบู่กุนต้าระเบิดขี้ไคลเร่งผิวขาวนะคะแพ็คละ 190 บาท ส่งฟรีตั้งแต่แพ็คแรก กาแฟกล่องละ 260 บาท 2 กล่องส่งฟรี ยาสีฟันหลอดละ 190 บาท 2 หลอดส่งฟรีนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจก็โทรสั่งซื้อหรือแอดไลน์ได้เลยเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อค่ะเด้อ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงโชคหมานทุกท่านพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ